สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
พันตำรวจตรีสุวสันต์ตรีเหลาสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อรับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักเฉี่ยวชนหลายคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในซอยสุขุมวิท 39 แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมอาสามูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุบริเวณสามแยกฟูจิพบรถยนต์ Mazda CX-30 สีแดงพลิกตะแคงขวางอยู่กลางถนนโดยมีนายภูสนอายุ 30 ปีเป็นคนขับใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีแดงทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพพังเสียหายครึ่งคันผู้ขับขี่คือนายวันดีได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลข้อเท้าฉีกขาดเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทันที นอกจากนี้ยังมีรถยนต์อีก 4 คันได้รับความเสียหายประกอบไปด้วยรถ Honda HR-V รถ Suzuki สีดำและรถแท็กซี่ Toyota Corolla Altis สีเขียวเหลืองอีก 2 คัน เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันการจราจรติดขัด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สอบถามนายเทพอายุ 43 ปีวินมอเตอร์ไซค์บริเวณที่เกิดเหตุเล่าว่าเห็นรถมาสด้าวิ่งขวาย้อนศรออกมาตรงกลางถนนด้วยความเร็วสูงพร้อมเสียงเร่งเครื่องดังมากจากระยะห่างประมาณ 200 เมตรคาดว่าคนขับตกใจเมื่อเห็นรถในเลนตรงข้ามจึงหักหลบเลี้ยวซ้ายและพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของไรเดอร์หลังเกิดเหตุตนรีบเข้าช่วยคนขับรถมาสด้าออกจากรถเพราะเกรงว่าไฟจะลุกไหม้ นายเทพกล่าวเพิ่มเติมว่าบริเวณสามแยกดังกล่าวไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนักคาดว่าคนขับรถมาสด้าไม่ใช่คนในพื้นที่จึงขับรถย้อนศร ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามลูกสาวของไรเดอร์ผู้บาดเจ็บทราบว่าขณะนี้ผู้บาดเจ็บออกจากห้องผ่าตัดเมื่อเวลา 2:00 นและพักฟื้นอยู่ในห้องพักของผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดบริเวณขาที่ขาดญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้ในเวลา 11 นาฬิกาโดยกำลังเตรียมเอกสารเพื่อเดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทางนี้วินมอเตอร์ไซค์ยืนยันว่าคนขับรถมาสด้าเป็นชาวไทยไม่ใช่ชาวจีนตามที่เป็นข่าว